สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ กินข้าว
อ๋อนี่บ้านเรือนไทยตัวนี้
เช้า
ว้าว
หลังจากมื้อเช้าครับไป
บ้านเรือนไทยนั่นเนี่ยของอยู่เป็นตาย้านเด้อยู่ผู้เดียว
รายการ ช่อง
ว้าวแม่ตำบักหุ่งมาแล้ว
3 เพิ่นออกอากาศมื้อใดรายการ
วันที่10
ฟังซะ
ว่า18หรือ19
18 19เนาะประมาณนั้น เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
ได้19ค่ะ19ไปรายการ
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์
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 แม่นแม่นแม่น
ครับ
วันเสาร์ที่ 19
มื้อนี้ก็ไป บันทึกเทปไว้ครับ ออก ช่วงวันเสาร์
ตลกบ่
เมื่อคืนนี้ก็ สุดยอดครับบรรยากาศเมื่อคืนนี้ สุดยอดอีหลีครับ
อยากได้สองชั้นมันถึงซดแซ่บ
อืมก่อน
แล้วก็ รอบสื่อมวลชนครับเมื่อคืนนี้เข้าไปเบิ่งมาแล้ว ฝากพี่น้องครับมื้ออื่นนี่แหละวันที่17
แม่นจ้า
สุดยอดอีหลีครับ ต้องให้พี่น้องได้เบิ่งด้วย สัมผัสเองครับ แต่ว่าบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้เบิ่งแล้วก็
ถ้าตำแซ่บตัวนี้พอ
เราบอกว่าเราเป็นญาติกัน
สุดยอด
กับพ่ออันนั้นบ่ที่เราไปกินน่ะบ่
แม่นจ้ะละชื่อร้านแบบเดียวกันเลย
นัวอยู่
โอ้ กุ้งสด ครบทุกรส มีหวาดเสียว มีซึ้ง
ตลก
มีตลกนำ ผสมกันครับ
ตื่นมึงเงาะเมื่อคืนนี่
ได้เลขตัวใดเนาะพุ่นนะ <laughs> อยาก
จักสิหาซื้อไสแล้วค่ะลอตเตอรี่ยามนี้
เลขก็บ่ นอนบ่ นอนบ่อิ่ม <laughs> บ่ได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
ช่วงนี้กำลัง ลุยงานครับ
ข้าวเหนียวมันแซ่บ
เนื้อทอด
อันนี้หมูจ้ะ
หมูบ่
หมูจ้ะ
ก้อยขม ส้มตำ เพิ่นเป็นร้านพี่น้องกันเดะนี่ กับร้านที่เราไปกินฝั่งพู้น ซั้นเพิ่นสิว่าร้านพู้นปิดบ่เพิ่นว่าเพราะว่า อั่นเพิ่นไปเอาทุเรียนหรือหยังเพิ่นว่า
แต่ว่ายังคำเราก็บ่คือ
มื้อนี้ก็สิมีอีกช่วงค่ำ
ใช่ปะ
ช่วงค่ำเป็นอิหยังเกาะแมวล่าบ่
แม่นจ้ะ
เป็นแมวล่าครับช่วงค่ำ
แต่ว่าอาจารย์แม็กกี้มาแต่ร้อยเอ็ดเลย
อ๋อเพิ่นสิมาทันอยู่ดอก
ว่าพ่อเหมารถตู้ให้
สู้ชีวิต
แล้วก็ มื้ออื่น
มามือเดียวแหละ
มื้ออื่นก็ยังอยู่ในกรุงเทพครับมื้ออื่น มื้ออื่นมื้อหนังฉายครับ ฉายจริงมื้ออื่นมื้อคืนนี้เป็นรอบสื่อมวลชนรอบกาล่า ผู้ใดเห็นแม่หน่อยในเมื่อวานนี้
พ่อเอกนั่นล่ะ
คนละคนเลย
มื้อวานบ่แม่นข้อยเด้อ บ่แม่นแม่หน่อย
ย่างไปหม้องใดก็บ่ได้ เพิ่นขอถ่ายรูป
เมื่อวานบ่แม่นแม่หน่อย
ดาราเด้นี่ ดาราเด้นี่
เมื่อวานก็ สุดยอดอีหลี
FC มาหลายแฮงจ้ะ
FC มาหลายครับ
พระเอกนะ
ถ่ายรูปอยู่เบิดมื้อถ่ายรูปอยู่เบิดมื้อบ่
สุดยอดแห่งการตอบรับเลย ดีใจเนาะ บ่ค่อยได้พ้อกันในห้างในแบบติดแอร์เนาะ
บ่เคยได้ใส่ บ่เคยได้ใส่สูทจักเทื่อก็ได้ใส่บ่
กว่าสิเปิดวงอีกมันก็สิเปิดบ่แม่น้อย
ต้องไปพ้อกันตามโรงหนังก่อนจ้ะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็จะตระเวนไปตาม โรงหนังครับเดี๋ยว สิแจ้งไปเรื่อยๆทางเพจครับมื้อนี้ไปไสมื้ออื่นไปไสครับจะเป็นมื้ออื่นก็อยู่กรุงเทพอยู่ครับอยู่ แล้วก็จะไปโคราชขอนแก่นอุดรเนาะไปเรื่อยๆ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิไปทาง ฝั่งสปป.ลาวนำแม่นบ่
แม่นค่ะมีนำค่ะ
ครับ จะมีช่วงพู้นล่ะ
ไปกินมาพริกบ่
ท้ายๆครับ
เป็นให้มันส่วงแม่นบ่ค่ะ ก็คือ ดี
เบิดแล้วบ่มีแค่นี้เนาะ
อันอิหยังเกาะ
สีสัน
ออม
โอ้ยังเหลือออม
กินไม่เผ็ดไปสดร้อนๆได้นี่เป็นจั่งใด
นี่ตัวนี้นี่
ห้องน้ำ
คมบักพริกหน่วยเข้าไป จั่งใดก็ ฝากพี่น้อง อย่าลืมครับ ช่วงหนังฉายใหม่ๆนี่ก็อยากให้พี่น้องเข้าไปหลายๆครับ มื้ออื่น มื้ออื่นก็จะอยู่ ฟิวเจอร์ ครับแล้วก็แฟชั่นแม่นบ่สองหม้อง
แม่นจ้ะ
แฟชั่นกับฟิวเจอร์ครับ พี่น้อง FC แฟนคลับก็ สิได้เห็นครับมื้ออื่น พ้อกันอยู่ฟิวเจอร์ครับ
พ่อเอกใส่สูทบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ได้ใส่
เบิดรอบแล้วบ่
เบิดรอบแล้ว
คนดีไม่ใช้ทีเดียว
เบ้ย
6 โมงค่อยออก ว่า6 โมง
มื้อนี้ช่วงค่ำครับมีรายการแมวล่าครับ
เดินทาง6 โมงแลง
เชิญชวนพี่น้องเข้ามาเบิ่งหลายๆครับ
แล้วก็อีกว่าจากของเราอยู่ ประมาณ10 กิโล
มันก็ไปทางพุ่นล่ะที่เราไปถ่ายหนังนั่นล่ะ มันบ่ติดดอกทางนอกมันเป็นทางเส้นนอก ไปแป๊บเดียว เพราะว่านี่สุดยอดเลยครับ บ่ว่าจะเป็น นักข่าว สื่อมวลชนอินฟู
เดี๋ยว
มาหลาย
มีคนไปกินอยู่ปะ
ก็ตรงข้ามกับร้านหมูกระทะ
ที่เขาไปกินมา
มื้อนี้ก็ช่วง
ที่ว่าเขาไปกินตอนนั้นวะหมูกระทะ
เช้าก็ไป อัดรายการมาครับ
มีแม่แอมด้วย
ที่มันมีกุ้งมีหยังมันทาแบบบุฟเฟ่ต์แหม
มีแม่แอม
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟน
ที่มันให้เฮาลวก
พี่นิก
คลับ
อันนั้น
กี้
ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
มันให้เฮาลวกอันปลาหมึกเองแหม
จั่งใดก็ อย่าลืมครับ มื้ออื่นวันที่17กรกฎาคม มื้อนี้ก็ พี่น้องก็ขอให้โชคๆมั่นๆครับ หวยออก
เย่
มื้อนี้มีไฟฝันหยังบ่
บ่ฝัน
บ่
ตื่นเช้าโพดเลยบ่ฝัน
นอนบ่อิ่มหรือบ่ได้ฝัน
ผู้ใดฝันนี่เก่งเลยล่ะ
539
ปีเกิดพี่หมอเนี่ยน่ะ2539น่ะ
539
มีเล่าบ่มื้อนี้ สื่อไทยบ่ทันล่ะ
โอ้มันนี่บ่
มีบ่
นี่มันหยัง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องครับมื้ออื่น 17กรกฎาคม
พุธ
พร้อมกันทั่วประเทศครับสวัสดีครับ